น้องอยู่ในช่องของติ๋ม กุสุมา ลำเพลิน Official คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สิไปยามมัน สิไปยามตรง ใส่ตรงไว้เมื่อวานบ่รู้แล้วหม่องเก่าเฮาพุ่นแหล้ว
เขาลักยาม ยามก่อนล่ะ
อะไรอ่ะ
ยามไส้บ่จ้า
แม่น เอาคือฮู้จัก ฮะ
ไปทำความสะอาด
อ๋อ ป้าคือแดดเด้ยาย อันนี้ก็เป็นสนามกำลังตีน ตีบอลเล่ตีบอลเล่พี่น้อง กำลังสิไปยามตรงจักสิได้หรือบ่ได้มึงเป็นคนรักยามล่ะบุ อย่ายางเลี้ยวหลาย <laughs>
บักม่วง
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อผู้เบิ่งคลิปหมู่บ้านนี่โอ้คือแปลนดีแต่
จ้า
แปลนดีบักคัก เออเลิศเด้อจังสิมึงดู สมหมายแล้วเฮ็ดดีตัวสมหมาย
เขาลักยามไปแล้วบุนี่
ฮะ
แล้วแม่นเขาเจ้าลักยามแล้ว
ยังว่าอยู่นี่เหรอแดดแดดพี่น้อง
แดดแดดแดด
5 โมงแล้วยังแดดอยู่
ขนาดว่า5 โมงนี่น่ะ
ป้าโทเพิ่นเตรียมส่งเลยตัวนี้ บ่แม่นนั่นคนซื้อกาแฟเมื่อคืนนี่ติ
เอ๊ะ
บ่แม่นขายเป็นพันกว่ากล่องพุ่นติทั้งแถมเสื้อนำ
แม่น
เบิ่งบริเวณเพิ่น สมหมายตัดหญ้าโอ้สุดยอดอีหลีสมหมายเก่งแฮง
ได้ตัดดูแล้วยามนี่
เออ
เพราะว่า
หญ้ามันถูกฝน
ฝนตก
กำลังสิย่างไป เพิ่นว่ามักคลิปหลายคันมีเวลาไปอั่น
จ้ะ
มีอีกแน่เด้อว่าซั่น ยังบ่น้อตรง สุดยอดมากสุดยอดมาก สุดยอดสุดยอดสุดยอดมาก เมื่อวานเต็มเด้อน้ำโอ้บ่แม่นบกลงหมดแล้วติยาย มามา
มันยังไหล
มึงอยู่ ดึงกันลูกยาย มึงพี่น้อง ได้บ่น้อเนาะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้บ่ได้บ่ คือบ่ มีบ่ มีบ่ มันขาดบ่ใหญ่ คอนๆก้นๆพุ่นน่ะ มีไหม มีไหม
บ่มี มันตายอยู่เมื่อคืนนี่ก็มีเด้เนาะ
นั่นแหละเขาเจ้ามาใส่อีกแล้ว
นี่เขาเจ้าใส่ตอนนี้เนาะ
เออเขาเจ้ามาใส่
เจ้ามาใส่โอ้ยแม่นเขาเจ้ามาใส่รัดอยู่ตรงนี้ เขาเจ้าใส่ใหม่ๆได้แล้ว
เขาเจ้ามาใส่ไปแล้ว เขาเจ้ามาใส่ไปแล้ว ได้อยู่เด้หั่นเชื่อบ่
มาใส่รัดนี่ได้เด้
แม่นแม่น บ่หมานดอกพี่น้องบ่ได้ เอ้ย
แสดงว่าเขาเจ้า มาใส่รัดอยู่ตรงนี้เขาเจ้าใส่เมื่อวานนี้เนาะคันแม่นเนาะ
พุ่นพุ่นพุ่นอันดังเขียวๆก็แม่นเด้พี่น้องพุ่นน่ะ
ของเขาเจ้า
เห็นบ่ สองอันสามอันมื้อวานเขาเจ้าก็ยามหมดมื้อ
แสดงว่าเขาเจ้ามาใส่เมื่อวาน
อัน มองนี้ที่เฮาย้ายออกมาแม่นบ่
เอามัน
นี่
เอา มันใส่เมื่อวานคือขาด
ฮะ
มันคือขาดอะ
แม่นบ่บ่แม่น
เออ มันขาดเลย
คนละตอนบ่
เออ
คนละตอนคนละตอน
<laughs> มายามนะ <laughs> ค่ะ
บ่ได้ดอกใหญ่ หมู่บ้านน้ำเต็มหมดเด้พี่น้องนี่
ข้างกิน
แม่น พุ่น
ทางนั้นบ่
น้ำเต็มหมด น้ำมากบักคักหมู่บ้านนี่
แต่ว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่บ่แน่ฝน
เออ
ข่าวๆวันที่19พายุเข้า
พายุเข้าอีกเหรอ
เออ19กับ21
บ้านนี่ท่วมบักคัก
ว่านนี่แม่นเบิดแล้วนี่โกนโกโลกนี่บ่ได้ขี่รถมานำบ่นี่คันแม่นน้ำบ่นั่น
หมู่บ้านนี่เต็มหมดน้ำอยู่นี่
แต่ว่ายามมื้อสวยมันก็ดีอยู่แต่ว่ายามมื้อคืนนี่
มันลงแล้ว
ทางบ่เป็นตาเอา มันพอปะปะอันบ่ทางก็ได้
บ่ได้ดอกใหญ่ปะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
บ้านสิได้เก็บผักอีตู่ไปหมกปลาอยู่เด้ว่าซั่น เออบ่ได้จ้อย
บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่หมานมื้อนี้
บ่หมานหากินบ่หมานพี่น้องหากินบ่หมานมื้อ
เดี๋ยวมื้อหน้าฝนตกแห้งๆเบิ่งมื้อพายุ
เออเออเออ
มื้อพายุสิพาอั่น หายืมสะดุ้งมายก ยืมสะดุ้งผู้ใดมายกคะ
สะดุ้งปุกลูกก็มีของยายพวงก็มี
มีอยู่บ่
มี
เออยืมเขาเจ้ามา
เมื่อคืนมันได้เงินก็ไปซื้ออันสะดุ้งเด้ล่ะซื้อไปอีกเออ้
บ่ โอ ยามนี่ยามในป่านะ
แม่น
เฮาบ่ต้องไปยกไกลนี่น้ำมากมาเอาตั้งรัดนี่เลย
ยายพวงปุกลูกก็หากินแจ้งว่าสั่น
เฮาบ่ต้องไปยกคุณก็ได้
ปลาที่ปิ้งอันเข้ารายการแมวล่ามื้อคืนนี่พี่น้องกับปุกลูกกับอันยายพวงไปหาเด้มื้อคืน
แต่เขาเจ้าไปยกปูน
เขาเจ้าบ่ได้ยกนี้
หมองทาง ปูนมองอันทางอันไปบ้านแม่สุภาพ
เออเออ
ยกหัวอันคลองน้ำโอซานนั่นหลาย
อ๋อ
แต่ว่าเราบ่ต้องไปไกลมีสะดุ้งเรายกตรงนี้ก็โอเคแล้วนะปลานะ
เออเออ
เราก็ได้อะนะ ว่ามื้อนี้บ่มาแล้วพี่น้อง
พี่กับน้องหากินบ่มานเลยพี่น้องโอ้
ยาม
พยายาม
อันไส้ว่าซั่น
บ่ได้จ้อย
ยามไส้เยี่ยมตุ้มตรง บ่ได้
บ่ได้บ่ได้ โอ้ยฮ้อนแดด มื้อแลงรายการแมวล่าเด้อพี่น้องเด้อ เสียบตา อ๋อ
ได้ ปานว่า5 โมงแดดนะ
5 โมง5 โมงไป
5 โมงแล้ว5 โมงจะครึ่งละ
เออ แดดแดดแดดพี่น้องแดด
ประมาณแล้ว
กลับห้องเรา ร้อนมากเลย เต้นน้ำมูได้ยักเพียงแล้วหั่น
ซ้อมสองเพลงหนึ่ง
เออ
ซ้อมใส่แมวล่า แล้วก็สเต็ปร้อยเท่านั้นล่ะ
เรียบร้อย
สเต็ปร้อย
กลับห้องเลยพี่น้องฮ้อนหลาย พยายามกับบ่มาน แต่ว่าขอไปพอแล้วมาแล้ว3 ตัวแล้ว เนี่ยกินเต็มตู้
อันนี้เรากินที่จะเฝ้าปนมื้อหน้าจังปน
บ่บ่บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ขังไว้ก่อน
บ่บ่มันขาด
บ่
มันขาด เออ
ขาด
มันขาด
แต่ว่าข้าเจ้าก็ใส่ไว้นี่
ไปเดินเดิน
โอ้ยจอดรถแล้วสิตำดากเพิ่น
ลูกสาวทำจมูกมา เออ มันขาดมันขาด
ห่อน
ไปไหนอ่ะ อ๋อ
ประมาณมื้อนี้พี่น้อง
กลับห้องเราบ่มานบ่มาน
อันด่างขาด
พี่กับน้องมื้อนี้หากินบ่มาน
ก็ได้
เลย
หาน้ำพอแลไปใส่หม้อง
บ่โอ้รายได้อยู่แล้วรายได้อยู่แล้ว
พอแลไปใส่หม้อง
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจกันแล้วกันนะคะ
ซื้อหม้องใหม่ได้พอแหลมอ่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
จ้า
Subscribe ช่องติ๋ม
ใช่
กุสุมา ลำเพลิน Official นี่เด้อขอบคุณค่ะ
จ้า